เดี๋ยวมาดูประวัติศาสตร์บ้างนะครับนักเรียน ใบนี้นะครับชื่อว่าวันเกิดเรานั้นตรงกับเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างนะ โดยใบนี้นะครับจะให้นักเรียนค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเลยว่าในวันเกิดของนักเรียนเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นตรงกับวันเกิดเราบ้าง เป็นวันที่วันเดียวกับวันเกิดของเรา เดี๋ยวครูลองทำของครูก่อนนะ สมมุติครูเนี่ยเกิดวันที่ 8 เดือนพฤษภาคม ปีไม่บอกดีกว่า เอาวันที่ก็พออ่ะจดแค่เขียนแค่วันที่ก็พอ โอเคไหมครับ เพราะว่าตอนเราค้นหาเราไม่ได้ใช้ปีอยู่แล้ว เสร็จแล้วสิ่งที่หนูต้องทำต่อก็คือหนูเข้าไปใน Google เลยชึบแล้วก็เขียนไปว่าวันเกิดของหนูตรงกับวันที่ 8 เดือนพฤษภาคมแล้วก็ค้นหาเลย ดูซิในอดีต 8 พฤษภาคมเป็นวันอะไรบ้าง นี่ไงครูเติมเจอแล้วแล้วก็นอนเน็ตโหลดแป๊บหนึ่งวันที่ 8 พฤษภาคมเป็นวันกาชาดสากลครูเติมก็ตอบไปเลยว่าวันเกิดครูเติมเนี่ยตรงกับวันกาชาดสากล ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของอองรีดูนังนักธุรกิจผู้ตั้งสภากาชาดสากล สภากาชาดก็คือสภาที่เขารับบริจาคเลือดแล้วก็รับบริจาคของช่วยเหลือคนนั่นแหละ อันนั้นคือสภากาชาดครูเติมก็เขียนลงไปเลยในข้อที่ 2 ว่าวันเกิดตรงกับวันสำคัญอะไรบ้าง วันกาชาดสากล เสร็จแล้วจดที่อยู่เว็บที่นักเรียนสืบค้นข้อมูลมาครูเติมค้นหาจากเว็บ newtv.co.th ครูเติมมาเขียนไปเลย 1 newtv.co.th โอเคไหมครับแล้วดูซินอกจากวันกาชาดแล้วมีวันอะไรอีก ถ้าใครเจอวันเดียวก็เขียนแค่วันเดียวไปเลยรู้สึกว่าวันที่เยอะนี่จะเป็นวันกาชาดนะเนี่ย มีวันอะไรอีกวันที่ยุติสงครามโลกครั้งที่2 1แล้วนะ วันยุติสงครามโลกครั้งที่2มีอะไรอีก นี่ไงโอ้สำคัญเลยอันนี้ เครื่องดื่มโคคาโคล่าสูตรต้นกำเนิดเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โคคาโคล่าก็คือโค้กนี่แหละ สูตร ต้นตำรับ เกิดขึ้น เป็นครั้งแรก เอาสัก3อันก็ได้อย่าลืมนะใส่ที่อยู่เว็บที่เราค้นหามาด้วยเมื่อกี้ครูเติมค้นหาจากเว็บชื่อว่า กูรูนี่ดูข้างบนนี้ เอาแค่อันแรกก็พอ guru.sanook.com เขียนไป guru.sanook.com ชึบ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนในข้อที่3ที่ให้นักเรียนทำก็คือเลือกมาซิว่าเหตุการณ์ไหนที่มันประทับใจเรามากที่สุด สมมติครูเติมประทับใจเหตุการณ์ยุติสงครามโลกครูก็เลือกเลยว่า วันยุติ สงครามโลก ครั้งที่2เหตุผลที่ครูเลือกก็เพราะ สงครามโลกเนี่ยเป็นสงครามที่ ฆ่าชีวิตคนไปเยอะมากเลยดังนั้นครูก็เลยชอบวันนี้มากเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สงครามจบลง แล้วก็ คนไม่รบกัน ไม่มีใครต้องเสียชีวิตอีก แค่นี้จบ อันนี้คือวันครูนะ วันเกิดครู แต่ถ้าเป็นวันเกิดเรา เราไปเสิร์ชวันเกิดเรามา เราเกิดวันที่เท่าไหร่ มีวันอะไรที่มันตรงกับวันเกิดเราบ้าง เขียนมาเลย แล้วก็เลือกมา1วัน วันที่เราชอบเนี่ยคือวันอะไร เพราะอะไรถึงชอบ นักเรียนอาจจะสมมตินักเรียนเกิดวันเดียวกับครู นักเรียนอาจจะเลือก วันที่เครื่องดื่มโคคาโคล่าเกิดเป็นครั้งแรก เหตุผลก็เพราะว่าชอบดื่มโค้กมาก ถ้าไม่มีวันนี้คงจะไม่มีโค้กให้หนูดื่มแน่นอน จบแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าลืมใส่ที่อยู่เว็บมาด้วยนะครับนักเรียน ค้นจากไหนใส่มาให้หมด จดจากช่องข้างบนน่ะ ช่องที่มันเป็นที่อยู่เว็บอะ อันนี้ครูเติมค้นมาจาก2เว็บ ก็เขียน2เว็บ ถ้าหนูค้น3เว็บ ก็เขียนมา3เว็บ โอเคไหม เท่านี้นะครับนักเรียนวิชาประวัติศาสตร์วันนี้ไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหม ลองดูซิว่าวันเกิดของเราเนี่ยในอดีตเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาบ้าง ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามนะครับ สวัสดีครับ